ครับผมก็พบกันเช่นเคยครับพามาชมของแปลกวันนี้ เป็นสาลี่ขนาดใหญ่ครับ บรรทุกรถเกี่ยวใหญ่คูโบต้าได้รถเกี่ยวสักได้ ถ้าบรรทุกแมคโครก็เริ่มตั้งแต่ พี ซี ห้าสิบ หกสิบ ขึ้นไปยันถึง พี ซี ร้อยครับ เป็นสาลี่สี่ล้อนะครับมีบนไดด้วย เป็น คันนี้อันนี้เป็นคัสซีเทียมหน้าหกครับ คานหน้าหกแต่ว่า เขาเรียกอะไรตรงหน้าสี่ครับ กว้างสองเมตรห้าสิบยาว ประมาณ สี่เมตรแปดสิบห้าเมตรนะครับเฉพาะพื้นที่บรรทุกนะครับ ไม่รวมคอสามเหลี่ยมนะครับ นี่ครับ ถึงประมาณเนี้ยครับประมาณแค่เนี้ยประมาณสี่เมตรแปดสิบห้าเมตรครับไม่รวมสามเหลี่ยมตรงนี้ อันนี้เราขายกันไม่แพงนะครับห้าหมื่นกว่าบาทครับ เหล็กใหญ่ๆกันแบบนี้เลย กว้างสองเมตรห้าสิบยาวประมาณห้าเมตร สองเพลาครับตัวนี้สองเพลาสี่ล้อ ดูคัสซีเทียมกันครับ คัสซีเทียมหน้าหกครับ โอ้หกหรือเจ็ดก็ไม่รู้ นี่น่าจะเป็นกระบะเดิมของรถสิบล้อนะครับเท่าที่ดู ใหญ่ครับใหญ่มาก เป็นเพลาน็อตเอ่อน็อตน็อตกระทะแปดตัวครับ เพลาข้างหกครับตัวนี้ บนไดใหญ่แข็งแรงครับผม เหล็กหนาๆกันเลย ขายกันแบบราคากิโลกันไปเลย ห้าหมื่นกว่าบาทครับน้ำหนักก็ น่าจะมีสามตันได้อยู่มั้งครับสองตันกว่าสามตันกว่าครับตัวนี้น้ำหนักเยอะครับ เหล็กหนาครับคันนี้ หนามากๆครับ เอาไปลากแมคโครลากรถเกี่ยวใหญ่หรือลากรถไถหรือไปทำ ทำเสาเสียบอ่าเอารถไถลากไม้ก็ได้นะครับบรรทุกไม้ครับ หน้าหกนะครับ ใหญ่กว่ามือผมอีกครับ <laughs> ดูครับข้างในก็ดามแบบ หนาตึบกันเลย ใหญ่มากครับ ใครสนใจก็โทรติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม เก้า หก ห้า ครับ ก็ ถ้าจะให้ส่งก็ส่งได้นะครับแต่ว่าขอค่าขนส่งครับเพราะว่ามันต้องขึ้นรถสไลด์ครับมันใหญ่ครับ ถ้าลากก็ลากได้แต่มันเหนื่อยครับรถสไลด์มันใหญ่หน่อย บนไดยาวครับไม่ชันนะครับ เดี๋ยว เราจะกางบันไดให้ชม แต่ว่า <laughs> ไม่มีคนช่วยกางมันต้องใช้คนอย่างน้อยประมาณสองคนครับผมถึงจะกางบันไดได้ มันใหญ่ครับตัวนี้